เบลล่าเปิดใจถึงละครเรื่องล่าสุดกับเจมส์จิ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง เบลล่าราณีเปิดใจถึงละครเรื่องล่าสุดที่ร่วมงานกับเจมส์ จิรายุ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ระบุว่าสำหรับละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงกำลังเร่งกัน แต่จะบอกว่าสนุกมาก ครบรสเลย มีเรื่องไสยศาสตร์ด้วย น่าจะถ่ายทำ 60-70% แล้ว มีเซอร์ไพรส์เยอะ ขำกันเยอะมาก เพราะเราไม่เคยเล่นแนวนี้ด้วยกันมาก่อน และเหมือนคนเส้นตื้นมาอยู่ด้วยกัน cut เยอะมาก สงสารผู้กำกับ มันรู้ทันกัน และแบบมี create กันขึ้นมา เพราะผู้กำกับก็ให้โอกาสได้ดูกันปีหน้าในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ